ไปกันในเรื่องของแฟชั่นกันบ้างนะคะคุณผู้ชม Create Hong Kong ค่ะเขาเตรียมจัดงานแฟชั่นสุดล้ำเลย นั่นก็คือ Hong Kong Fashion Design Week นะคะ เพื่อที่จะตอกย้ำความเป็นศูนย์กลางทางด้านของอุตสาหกรรมสิ่งทอและแฟชั่นของฮ่องกงค่ะ
มิสเตอร์วิกเตอร์ซาง ประธานองค์กร Create ฮ่องกง ซึ่งเป็นหน่วยงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของรัฐบาล เขตบริหารพิเศษฮ่องกง ได้เดินทางมาประเทศไทยเมื่อเร็วๆนี้ เพื่อพบปะกับผู้นำในอุตสาหกรรมแฟชั่น ตลอดจนผู้นำวงการภาพยนตร์และการผลิตสารคดีของไทย โดยมีการปรึกษาหารือความร่วมมือในการร่วมกันพัฒนาภาคอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง
Hong Kong Fashion Week has long been a very famous event since 1970 and 80s. And with the popularities of these Fashion Week events around the world, we believe that the schedule is a little bit tight. And what we are lately propose will be a new format and with new contents, which we are going to revamp the whole Hong Kong Fashion Design Week. We are still in the process of developing the branding and also positioning of it. But the main idea is to let our partner country, especially those from Asia and Middle East, to join together in the new platform in order to feature the brands and also designers, and so that it will create a critical mass to attract all the consumer and buyers and to appreciate all the designs.
มิสเตอร์วิกเตอร์ซางยังได้เป็นเจ้าภาพจัดงานเลี้ยงดินเนอร์ให้แก่ผู้นำในอุตสาหกรรมแฟชั่นของไทย ซึ่งประกอบไปด้วยคณะอนุกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติด้านแฟชั่น ผู้บริหารองค์กรที่เกี่ยวข้อง ดีไซเนอร์ด้านต่างๆ หลากหลายรุ่น โดยมีการแนะนำฮ่องกงแฟชั่นดีไซน์วีคที่จะจัดขึ้นที่ฮ่องกงในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ